กินอยู่สบายทุกอย่าง ไม่เดือดไม่ร้อนอันใด
อ๋อเจ้าทายผมผมทายเจ้าคือกัน
<laughs>
เราถ่ายวิดีโอครับ
มาละ เอาหนูกับน้อ้ง
วันนี อยู่ทุ่งนานะครับมาที่
ไม่พูดไม่บ่น
ฟาร์มน้องเดีย
ฟาร์มน้องเดีย
ฟังทุกอย่าง
ตำบล นาทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม
วันนี้เราก็มีศิลปินมานะฮะ
กาศิลปิน
เอ่อทุ่งนา
แล้ววันหนึ่ง
เต็มที่ฮะ วันนี้
พอรู้ทุกอย่างนายหน้าเข้ามาใช้เงิน
นี่พี่ปูก็มาครับ อันนี้ก็คนเสื้อสีน้ำเงินนะครับคน
มาตัดสัญญา
เขาเป็นปุ๊กอิตาลีนะครับ
เป็นชื่อ่ไว้ว่า
พี โจอิตาลี
เชฟอิตาลี
พ่อแม่ปลายมือ
<laughs> อันนี้พี่กอกอ กอแคมฟ็อกครับคนนี้คนนี้คนนี้แก่แคมฟ็อก <laughs> อันนั้นน้องน้องชายครับน้องชาย
อาอันนี้โคโลครับ
อันนี้ ดู
โคโล
ดูดูแล้วก็น่าจะคล้ายๆกับไอ้ไม้ไทยใจตะวันนะครับ <laughs>
โจคูบักโจคู
มัน
เออ
ว่าอย่างนี้
บรรยากาศตรงนี้กำลังประมาณสัก จะห้าโมงเย็นเกือบหกโมงเย็นนะครับ
ไปให้ลงนรก
เออ เออเด้
แลกกับความสบายทางกาย
อืม นานๆทีเราได้ออกมานี้พักผ่อนปีหนึ่งละครั้งครับ
กตัญญู รู้ว่าควรแค่ไหน
หลังจากนั้นมาพรุ่งนี้ก็ยุ่งกับงาน
ให้หนูเกิดมาทำไม จะเรียนดูเหมือนวัวเหมือนควายหรือไง
อืม
วันนี้กินเลย
สดจากไร่ เดี๋ยวฟาร์มน้องเดียครับนี่ครับ <laughs> โห สุดยอดสุดยอดครับ
ยอด หวังว่าชาวโซเชียลแคมจะชอบกันนะครับ
อ่า
คลิปนี้
อ่า
คลิปนี้เที่ยวอย่างเดียวครับปีใหม่ ปีใหม่แล้วนะฮะ
สายฟ้าผ่าตรงกลางดวงใจ
วันที่สองแล้วนะ วันนี้ ไม่ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ วันนี้
ครับมา
หนีเรียนมาเที่ยวฟาร์ม
ดึงกึบหน่อยกึบหน่อยกึบโอ้
แต่ทำไม
สปายหน้าจะเริ่มแดงแล้วครับลูกชายครับ <laughs> แม่เขาก็นอนอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูนิดหนึ่งแม่นอน
ไปให้ลง
ได้อันนี้ก็หนักขึ้นนะ
นรก
กินเยอะฮะ อยู่กรุงเทพ เนี่ยลูกชายลูกชายก็ทำเวียกนะ
แลกกับ
ความสบายทางกาย
กตัญญู
คุณ
รู้รู้ว่า
นั่นก็โจ้ไป
ควรแค่ไหน
ซอยห้ามาครับเมื่อคืนนี้ ซอยห้า
ยาย
ให้หนู
ที่
ไอ้มาผมไม่ได้เอา
ซอยห้านี้ก็คือไม่ใช่ซอยแบบว่ามีอะไรนะครับมีไม่มีเด็กมีอะไรแต่ว่า มีแต่พวก อ๋อนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยสิง เออ
ก็อยู่คุณครูท่านสอน
เดี๋ยวข้าวเรา
ต้องทำไว้คมคืนไป
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
บุญคุณอันใด ออกลูกมา
มีไก่ด้วย
ต้องความสบายแก่ตัว
ขวดที่สองแล้วนะครับขวดที่สองแล้วขวดที่สองแล้วนะครับ
อ่าอ่า
พ่อแม่ตารู้จักเขา คงอยู่สบายกันเลย
ตัด
บรรยากาศดูรอบดูดูรอบรอบรอบครับบรรยากาศ
ให้กำเนิด
บอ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  ก็จะไป ขี่เดอะมอลนะฮะขี่เดอะมอลก็คือขี่ขี่ไอ้ถุยนะฮะ แต่นี้ยังไม่เข้าคอกเลยฮะ ยังไม่ยังไม่มา โอ้โหลืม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 ปลาครับลืมปลา
โอ้
ลืมปลาครับลืมปลา
นี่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 
ลืมปลาเลยครับ
นี่นี่